สมมุติว่าจำได้แม่นท่อนคำ เฮาอมไว้บ่ต้องเออเออไปจังซี่ได้บ่ลูก
ซ้ำใดเป็นตอนคำ
เออจังซี่มอง
เด้อแฟน
เออถูกต้องมองเด้อเฮาจังเด้อขึ้น
ครับ
จำได้แม่นท่อนคำ เด้อแฟน
เด้อแฟน
เอ้ย มาสิหัดลำให้บักหลา ขึ้นมานั่งเทิงพี่ลูกกินข้าวไปนี่
บัวเลยครับ
ฮ้อนบ่ยามเว้นฮ้อนบ่
แต่ว่าไปเอามาแล้ว
ยามเว้นฮ้อนบ่
ครับ ย่ำวินบ่ครับย่ำวินอ่อนเอาอยู่ครับ
ครับ ไปนอนอยู่จั่งใดมื้อนี้คือมันฮ้อน
นอนอยู่ในศาลาวัดครับ
เด้ไปนำแม่โต้งบ่คือไปนำไอ้เบิด
ไปนำไอ้เบิร์ดครับ
แม่นไอ้เบิดอยู่นำไอ้เบิดล่ะ ค่อยๆขัดเกลาเอาเดี๋ยวก็เก่งน้องกาฟิวครับมื้อคืนนี่เป็นไดแน่ครับใส่สูทเป็นมื้อแรก บ่ทันได้เกลี้ยงขี้ไข้ข้อบ่ทันได้หล่อนก็เลยบ่ทันได้รอ
สวัสดีครับแม่ศรีนวล
ครับ เอาบอกกับพี่น้องแฟนคลับพี่น้อง มีอีหยังอยากให้กำลังใจหรืออยากแนะนำอีหยังบักหลาแนะนำเลยเด้อครับ สิให้สิซ้อมลำไปพร้อมเพราะว่า ตั้งแต่มานี่ เฮาบ่ทันได้ พ่อสิได้สอนกันเด้พี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันมีงานทุกมื้อเนาะยามคืนพ่อก็เฮ็ดงานมันมา
ครับ
บักหลาก็ลงเวทีแล้วก็นอนแม่นบ่
แม่นครับ
บัดนี้สอดแจ้งมาก็ไปไผไปมัน
ครับ
ไปนำรถบัสพ่อก็ไปตั้งหาก ค่ำมาได้มาเจอกันก็คือ6 โมงแลงทุ่มหนึ่งก็บ่พอสิได้เพราะบ่พอสิได้ สอนกันเพราะว่า ก็ต้องไหว้พระต้องแต่งโตนี่ครับ แต่ว่าที่น้องที่ลูกได้แสดงเทิงเวทีเนี่ยคือเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพื้นฐานเป็นพรสวรรค์ที่ติดโตเขามาแล้วก็เป็นพื้นฐานของครอบครัวพ่อเพิ่นก็เป็นหมอลำแม่ก็เป็นหมอลำเพิ่นเป็นหมอลำมาเพิ่นสอนถ่ายทอดลูกออกมาแบบนี้นะครับเฮาก็สิได้มาปรับนิดๆหน่อยๆนะครับซึ่งก็ถือว่ามีพรสวรรค์หลายเติบอยู่ ครับฝากลูกฝากหลานไว้ในเด้อนะครับแรกๆมันก็มีคอมเมนต์หลายอย่างอยู่ดอกครับแต่ว่าก็น้อมรับบักหลาจะต้องน้อมรับเด้อลูก
ครับ
เวลามีพี่ๆแม่ๆป้าๆคุณย่าคุณยายเพิ่นแนะนำเพิ่นอาจสิบอกว่าบักหลาเฮ็ดจังซั่นจังซี่เฮาคันเฮาอยากดังไปหน้านี่คือเฮาก็ต้องน้อมรับเฮาก็ต้องปรับได้อันใดที่เพิ่นมีเหตุผล คุณแม่เพิ่นแนะนำมาเนี่ยมันมีเหตุผลที่เป็นผลดีกับเฮาคือเฮาก็น้อมรับอย่าไปเครียดอย่าไปน้อยใจ ส่วนที่เป็นพลังบวกคือคำชมก็อย่าไปหลงอย่าไปหลงกับคำชมเฮาก็เฮาต้องเป็นโตของโตเฮาแล้วต้องพิจารณาว่าสิ่งที่เพิ่นเว้ามันแม่นบ่คันบางอันคำชมอันใดที่มันเฮ็ดให้เฮา ซึมซับแล้วเฮารู้สึกว่ามันเกินไปจั่งซี้ เฮาก็ปรับลงมาพอดี
ครับ
หรือคำติหม่องใดที่มันจะเป็นประโยชน์กับเฮา เฮาก็พัฒนา หมอลำนี่มันต้องปรับตัว บางครั้งเฮาอาจสิได้ไปลำอยู่ในห้าง มื้อนี้ล่ะ ได้ลำอยู่ในห้าง ได้ลำอยู่งานบักใหญ่เลย มีแต่คนระดับเข้ามาเบิ่ง แต่บางมื้อเฮาได้ไปลำอยู่นำภูนำเขานำป่า บ่มีของกิน มันคือมันไป ชีวิตมันไปจั่งซี้ เฮาสิไป มื้อสำบาย เฮาสิคิดว่าเฮาสำบายไปตลอดก็บ่แม่น มื้อลำบากเฮาสิลำบากไปตลอด มันก็บ่แม่น เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่กับที่ เฮาไปซุมื้อ ทางเที่ยเฮาอาจสิโชคดี มีคนพาไป มีคนซื้อข้าวมาให้กิน ข้าวกล่องละ 1,000 2,000 แต่บางมื้อเฮาอาจสิได้กินข้าวกับปลาแดกบอง
ครับ
จั่งซี้ก็มี ได้กินข้าวจ้ำปลาแดกก็มี เพราะว่าห่าละมื้อบ่เป็นจ้ำปลาแดกซื่อ มันบ่มีกินเลยนี่ก็ได้อด เพราะว่าหยัง แม่นมีเงินก็บ่สามารถซื้อได้ คันได้ไปลำอยู่นำป่านำเขา บ่มีร้านค้า แม่นบ่ลูก
แม่นครับ